คำสอนก็คือธรรมะธรรมะก็คือศาสนา ศาสนาคือคำสอนอย่างนั้นเนาะ นั่นนั่นแหละ เรียกว่าศาสนาพุทธคืออย่างคือคำสอนของพระเจ้า นั่นนะคนมาเข้าใจนะจัดประเพณีขึ้นมาแล้วประเพณีนั่นประเพณีนี่ นี่โบราณนี่จะหมดทุกข์หมดโศกอย่างนี้จะมันจะไม่มีโรคมีภัย นั่นแหละคิดหาขึ้นมากันเองแล้วก็ทำตามความคิดตามความเชื่อ โดยไม่มีเหตุผล อืมแล้วต้องมีเหตุมีผลชาวพุทธต้องเป็นคนมีเหตุมีผล ไม่ได้เชื่อแบบงมงายไม่เชื่อแบบโดยไม่มีเหตุไม่มีผล ก็เหมือนเรากินข้าวนี่แหละ คนอยากจะกินข้าวพอหุงข้าวเสร็จแล้วบอกมานอนอยู่ ในห้องเราข้าวเอ๋ยจงลอยมาใส่ปากข้าพเจ้าด้วยเถิดถ้าเราไม่ตักกินจะได้กินไม่ข้าว อืมนี่แหละเมื่อเราทำบุญนี่แหละนะ ทำบาปก็เหมือนกัน เหมือนกันนะบาปเอ๋ยจะมาอยู่กับข้าพเจ้านั่น อืมทำแล้วไม่ขอพรบาปนะทำบาปเอ๋ยอย่ามาอยู่กับข้าพเจ้าทำไมบาปมาอยู่กับเราล่ะ นั่นเพราะเรามันไม่มีปัญญาคิดไม่เป็น ไม่เชื่อตามตามกันนะพิธีรีตองอย่างนั้นอย่างนี้ นั่นแหละ นะ มันบุญบาปที่เราทำเองเราจะทำทั้งนั้นนะถ้าเราไม่ทำก็ไม่มีบุญไม่มีบาป นะผู้ละกิเลสผู้ไม่ทำบุญและไม่ทำบาปแสดงว่าผู้ละกิเลสได้หมดทั้งสิ้น นั่นแหละเป็นผู้ พ้นจากกองกิเลสตัณหาวิชา พ้นจากความอยากความโกรธความโกรธความหลง ความอิจฉาริษยาไม่มีนี่ผู้ไม่ทำบุญและไม่ทำบาป หมดหน้าที่ต้องทำเหมือนพระเจ้าพระอรหันต์นี่แหละ รู้ว่าไม่ดีทำไปทำไมรู้ว่าดีจะแบกไปทำไม เอาไปทำไมดีและไม่ดี แบกไปหนักทำไม ปล่อยให้เป็นธรรมชาติเนี่ยเหมือนดวงอาทิตย์นี่นี่นี่ มันดีหรือไม่ดีมันส่องแสงสว่างให้แล้วนะ มนุษย์ก็ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์อย่างบางคนว่าวันอาทิตย์ไม่ดีอย่าไปทำการนะไม่ดีตรงไหนวันอาทิตย์ มันมีชื่อวันอาทิตย์ไหม เหมือนตัวเราเนี่ยมีชื่อไหม เกิดมาพ่อแม่ตั้งชื่อสมมุติให้ ชื่อชื่อนางสาวหมูเห็นมั้ยน่า พ่อแม่ตั้งชื่อนะไม่รู้ชื่ออะไรหรอก เขาเลยเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง มนุษย์เราเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเป็นผู้มีสติผู้มีปัญญานี่เขาเลยสมมุติกัน นั่น แล้วตัวตนมีที่ไหนล่ะไม่มีสมมุติ คำว่าสมมุติเมื่อมันตายแล้วก็หายสาบสูญไป ไม่มีในโลกนี้ท่านเรียกเป็นอนิจจังคือความไม่เที่ยงเมื่อตายแล้วก็เป็นอนัตตาไม่มีตัวไม่มีตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา นั่นแหละจะพาไปโง่ มีสติมีปัญญารอบรู้ คิดด้วยเหตุด้วยผลนี่แหละเป็นผู้มีเหตุผู้มีผลผู้มีสติผู้มีปัญญานั่นนะนะ นี่แหละก็เรียกว่าเราใช้ปัญญาพิจารณาเหตุผลเรานี่ชาวพุทธ คำสอนคือศาสนาศาสนาคือคำสอนพระพุทธเจ้านั่นแหละนะ เราไม่เข้าใจกันศาสนาคืออะไรเนี่ยไปก้าวอ้อนวอนผีสางเทวดาไป ขอร้องผีสางเทวดาอยู่เนาะ นี่นะ นั่นนั่นนะ เนี่ยในคำชนดดังจนว่าเห็นเอาพญานาคมันเอาเอาพญานาคคือรถมาแล้วประกาศลงเห็นบ่ พญานาคใบกองกล้วยพญาบาง ตัดข้อมแบบเห็นอาปากลิ้นแดงเคลดออกมาเอาแต่รถมาแล้วประกาศลูกรถไปบ้านก็มาชี้รถ นี่มันสร้างสมมติขึ้นมาก็กลัวกันเอง สร้างมาย่านไอ้พญาบางบัน ย่านพญานาคมันนะหลวงพ่อเอาไปเผาเถอะหลวงพ่อที่เผาถิ่มไปถิ่มลงไปนะ หลวงพ่อที่เผาเองนะ ท่านย่านนะไม่กินหัวหลวงพ่อเนี่ยครับมันเก่งอีหลีกันนะเนาะ เห็นบ่ล่ะ ก็ไปตองกล้วยมันที่พญานาคมาเถอะใส่ ยิบไปกล้วยขึ้นมาสมมติก็เลยก็ย่านกันเลยโอ้ย เนาะโอ้ยตายกูตายไปเลยนะ เห็นบ่ผ้าแดนไปขอหัวขอเบอร์นะ ถ้าพญานาคดีเลยเนี่ยคนอำเภอบ้านดุงเนี่ยเป็นเศรษฐีหมดทั้งหมดทั้งอำเภอแล้ว อืมเป็นเศรษฐีหมดแล้วคนไปก็เป็นรวยหมดแล้ว โอ้ยนี่ไปจะโดนเขาหลอกอีกนะ
มันก็ดีอยู่หลวงปู่ก็ได้ขาย
อืม
โทกขายกล้วยเขา
มันก็ได้ดีได้ดีคนหลอกลวงกันนะโกหกหลอกลวงกันเนี่ยมุสาวาทกันแหละ
ได้งานเฮ็ดพร้อม
อืม เขาเรียกว่าหลอกลวงมุสาวาทกัน เกิดไปพบหน้าโดนเขาหลอกลวงอีกเหมือนกันนี่ไอ้คนคนนั้น นั่นเห็นไหมมันหลอกลวงเขาเริ่มหากินโดยในทางไม่ชอบธรรม นะ เขาเรียกพวกมิจฉาทิฏฐิพวก มิจฉาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐินั่นเขาเรียกมิจฉาทิฏฐิ ถ้าสัมมาทิฏฐิเนี่ยหากินในการชอบธรรมถ้ามิจฉาทิฏฐิเขาเรียกหากินโดยไม่ชอบธรรมผิดศีลห้าเป็นกรรมเป็นเวรเป็นบาปนะ นี่แหละพวกเราอย่าไปทำ กรรมก็ตามเรานั่นแหละ ไปพบหน้าชาติหน้าเนี่ย ไอ้กรรมนี้มันสนองใจไม่ได้ไปเกิดพบหน้ามันสนองกายเรานี่แหละเห็นไหมโดนคนมาหลอกลวงร่างกายใจดวงนี้ก็เป็นทุกข์นั่น ใจทุกข์กายไม่ทุกข์นะ กายเมื่อมันตายแล้วก็เผาทิ้งอ่ะมันทุกข์กับเราไหมร่างกายของเราเนี่ยลองคิดดูนั่งดูเนี่ยนั่งดูใจเราเนี่ย ร่างกายมันทุกข์ไหมถามมันดูสิตายตายแล้วมันทุกข์ไหมเขาไปเผาทิ้งมันบดร้อนหนาวไหม นี่ใจไม่ใช่เป็นผู้ทุกข์เหรอ ใจเลยใจเราเป็นผู้สร้างบาปนั่น แล้วใช่ใครมาแก้กรรมให้ล่ะ ถ้าเรามาแก้ที่ใจเรานั่นพระเจ้ามีปัญญาให้เรารักษาศีลห้า อย่าล่วงละเมิดศีลห้านี่ก็ เป็นว่าบุคคลเป็นมนุษย์ประเสริฐเลิศ เลิศกว่าเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายนะศีลห้าเนี่ยนะมนุษย์นะ นี่แหละ เมื่อตายแล้ว พวกคนประเภทนี้นะ ไม่มีทุกข์ นะก้าวขึ้นสู่สวรรค์พ้นจากอบายภูมิทั้งสี่นะคนประเภทนี้ศีลห้าเนี่ยนะไม่ตกนรกนะ รับประกันเลยนะผู้เจ้ารับประกันเลยนะ นี่แหละเรามันไม่ครบเนี่ยนะถามดูตัวเองที่นี่ ถามตัวเองนะมันมีครบไหมศีลเนี่ยอย่าไปถามคนอื่นเขา เรารักษาได้หรือยังห้าข้อนี่นั่น ถ้ารักษาไม่ได้ห้าข้อแสดงว่าเรายัง ล่วงละเมิดศีลห้าอยู่นั่น แล้วตายแล้วจะไปไหนทีนี่ ผมจะลองคิดดูสิ นั่น สวินไอ้สวรรค์มีอยู่หกชั้นเนี่ยนะ มันจะไปภพภูมิไหนน่ะ นับตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งนะศีลข้อที่หนึ่งที่สองสามสี่ห้านะ มันก็ไปตามระดับศีลที่มันเรียงไว้นั่นแหละนะ ที่คนไม่ทุศีลเนี่ยนะไม่มีศีลเนี่ย สวรรค์นรกมียี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดขุมนั่นนะมันจะไปไหนล่ะทีนี้นับดูสิเราทำกรรมอะไรบ้าง นั่นไม่ต้องไปถามใคร ไม่ต้องมาถามหลวงพ่อไม่ต้องไปถามพระพุทธเจ้า เราเป็นคนทำเราถามตัวเรานั่นแหละเราจะไปไหนตายแล้วเนี่ยร่างกายเขาทิ้งปั๊บ อ่าวิญญาณออกจากร่างมันจะไปไหนล่ะบุญและบาปไปนั่นใช่ไหมวิญญาณคือนามธรรมแต่มาอยู่ในร่างกายแล้วอาศัยร่างกายนี่แหละประกอบอาชีพ